วิดีโอหน่อย โอ้ ไรที่เขาจะงามล้ำค่า เย้ย ดาริกา เงยฟ้ามองมาแดนใจ เฝ้ามอง หัวใจรำรองเพียงมองฝันใฝ่ เฝ้าแต่ตรงไทย มอง ดวงใจเศร้า ชม รัก ดาว รักดาวฉัน ตรง บุญจึง ไม่สม ต้องคืนคง ลงสู่ใน ขอบคุณมากครับ ไม่หาไม่ ขอโปรดดาวเห็นใจ ชุบดวง ฤทัยพี่เถิดดาว มีความสุขไหม รักดาว รักดาวฉันคง บุญที่ไม่สม เต้าทรงตรง ฤทัย โอ้ ดาว ขอรักดวงดาวที่วันหาไม่ ขอโปรดดาวเห็นใจ ชุบดวงฤทัยพี่เถิดดาว ดูเรือลำโน้นอิจฉาเราเลย เป่าเวแล้วพาเจ้าคุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นกันตามคณะ แสนสุขใจได้นั่งบนลำไฟไปทะเลเล่นยา นั่งร้องวงอยู่กล นาเสียงเขียดร้องเจ้าเมื่อเวลาพบพลับ นกน้อยบินจรนกเขาขึ้นคอนก็มาทอดจะคำลมทุ่งละพัดโอยชื่นช่ำสาวสาวอาบน้ำที่รำประ นกกระยางยางเดินเลี้ยวมองจ้องหาปลา ที่เคารพรักทุกท่านตลอดจน สมาชิกที่มาร่วมในการจัดทัวร์ครั้งนี้ที่เคารพทุกท่านนะครับ การทำงานใดๆก็แล้วแต่ เมื่อมีการวางแผน ก็ต้องมีการดำเนินการ พอดำเนินการก็มีการประเมิน เพราะเราจะเอาผลงานที่นี่ไปเสนอที่โรงแรมเทวราชในวันครูแห่งชาติด้วย เพราะปีถัดไปเราจะตั้งงบประมาณเพื่อบริการกับสมาชิกอีกนะครับ ดังนั้นเพื่อเป็นเกียรติเป็นสิริมงคลของพวกเราวันนี้ เรามีแขกผู้ใหญ่มาร่วมเราด้วย และท่านคนนี้ก็ครับเป็นถึงข้าราชการระดับ 49 นะครับ วันนี้ผมจะให้แขกผู้มีเกียรติของเราหมายถึงของคณะกรรมการนะครับ ว่าขอให้เป็นฝ่ายชายหนึ่งท่านฝ่ายหญิงหนึ่งท่านหลังจากเราประเมินจากการกล่าวของท่านแล้ว ต่อจากนั้นเราสนุกกันตลอดเลย ไม่มีวิธีการใดๆนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านผู้อำนวยการศักดาบุญสุขครับ